สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับ อากาศร้อนๆนะ เหลือบไปเห็นไอ้นี่ นี่ ตะลิงปิง เห็นไหม เนี่ยครับ เป็นลูกอีกแล้วกำลังเป็นดกเลยกำลังน่ากินเลยนะครับ เปรี้ยวปาก แล้วก็ ไปเห็นต้นมะม่วง มันมีลูกมะม่วงเบานะคนใต้เขาเรียกมะม่วงเบา คือลูกมันจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วครับ แล้วมันก็จะลูกแค่นี้แหละ แล้วมันก็เปรี้ยวมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันสุกมันก็จะเปรี้ยวนะครับ นี่นะเห็นลูกไหม เห็นไหม เดี๋ยวป๊อกจะเอาไปยำกับไข่มดแดงนะครับ แล้วก็ใส่กระบองเพชรด้วยนะครับ ยำไข่มดแดง ใส่กระบองเพชรนั่นเห็นลูกเห็นลูกไหมแล้วสอยมะม่วงกันดีกว่า เตรียมอุปกรณ์พร้อมนะครับอุปกรณ์พร้อม เอาช่อนั้นดีกว่านะ มันสูงดีท้าทายดี ปึ๊บ มีความลำบาก โอ้ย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  เอ้า ทำไมร่วงหมด ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน เดี๋ยวนะ เจอแล้วนะครับ นี่มะม่วง มะม่วงน้อยของฉัน มะม่วง ตั้งก่อน ไปไหนแล้วเมื่อกี้ เจอแล้วนะครับ อ่ะมันมีช่อมาเริ่มทำไมเหลือแค่นี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ นี่นานแล้ว มันมีอีกทำไมหล่นมาแค่สองอันนะ โอเคขอดูก่อน อยู่ตรงไหนเนาะ หรือว่ามันมีแค่สอง หรือว่ามันค้างอยู่ เอ๊ะไหนเนาะ หายไปไหนหาไม่เจอ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ เอาอันนี้ เอาช่อนี้แล้วกัน ช่อนี้นะครับ โอ้โห เยอะมาก โคล่าออกมา มะม่วงเบา โคล่าออกไป อย่าเหยียบมะม่วงโคล่าโคล่า ออกไป ออกมา โหมดแดง จะไปจับไปยำแล้ว เปรี้ยวปากมีน้ำปลาหวานทำน้ำปลาหวานด้วยนะครับ โอเคนะ มะม่วง น่ากินเปรี้ยวปากไหมแดดร้อนๆนะน้ำปลาหวาน พอเห็นต้นตำลึงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับมันจะมีสองแบบ อันนี้ใบตำลึงนะครับอันนี้ใบตัวเมียนะครับนี่นะใบตำลึงตัวเมีย ส่วนอันนี้นะครับใบตำลึงตัวผู้ นี่นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ซื้อตำลึงมาทานแล้วเห็นใบมันไม่เหมือนกันเนี่ย ป๊อกแนะนำว่าให้กินใบตัวเมียนะครับถ้ากินใบตัวผู้เนี่ยจะทำให้ท้องเสียได้นะครับหรือว่าขับถ่าย มันจะช่วยในการขับถ่ายแบบดีเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะกินตัวเมียนะครับนะกินตัวเมียจะได้ไม่ต้องจะได้ท้องไม่เสียนะครับ อันนี้นะสองอย่างนะเห็นไหมว่าใบมันไม่เหมือนกัน อันนี้ป๊อกเอาเคล็ดลับบ้านๆมาบอกให้ดูนะครับ ว่าใบตำลึงต้องกินตัวเมียนะครับ อย่ากินใบตัวผู้ โอเคเนาะเดี๋ยวไปยำ ไข่มดแดงใส่กระบองเพชรแล้วก็ใส่มะม่วงด้วยใส่ตะลิงปิงด้วย มันจะแซ่บขนาดไหน เมนูชายโสดนะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บตะลิงปิงนะครับ จะไปยำนะครับ โอ้ยอากาศร้อนมาก ดูดิร้อนจนแบบขนลุกอะเห็นไหม ร้อนจนขนลุกอะ เนี่ย ร้อนจนขนลุกหมดเลย ไม่ได้ปวดอึนะจ๊ะแต่มันร้อนจริงๆร้อนจนแบบวาบ ร้อนแบบเผาๆอ่ะเขาเรียก ตะลิงปิง กำลังน่ากินเลยนะครับไซส์นี้ จิ้มน้ำปลาหวานเนาะ เอาแค่พอใช้ก็พอแค่นี้นะครับ ยำโอ้อันนี้ กำลัง โอเคได้แล้ว เดี๋ยวไปยำกันนะครับ อ๋อขอแถมอีกนิด อันนี้ฟึบ โอเค ไปยำกัน นี่นะครับมะม่วงกับตะลิงปิงแช่มะม่วงให้ยางมันออกนะครับ ก็ตะลิงปิงมาล้าง เดี๋ยวจะปอกมะม่วงแล้วก็สับนะครับ เดี๋ยวไปดูสูตรกันนะครับว่าป๊อกจะใช้สูตรอะไรนะครับในการยำนะครับของป๊อกนะ ชอบมากเลยนะครับอันนี้คือเป็นสูตรที่คิดเองนะครับ แต่ถ้าใครจะเลียนแบบก็ได้นะครับรับรองท้องไม่เสียอร่อยด้วย
อันนี้คือใบกระบองเพชรนะครับ นี่นะ เดี๋ยวป๊อกเอาหนามออกหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองเอามาใส่ยำดูนะครับ แต่ปกติจะกินแบบกับน้ำพริกนะครับ ก็คือเอาไปย่างแล้วก็กินกับน้ำพริก แต่รอบนี้จะลองเอามาเจียให้เขาสุกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวมากินกับยำ ก็คือใส่ไปในยำเลยเนาะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเจียนะครับ ไปเจียให้เขาสุกนิดนึง เดี๋ยวลองชิมแค่นี้ก่อนเนาะ สักใบหนึ่งก่อน ขี้เกียจเอาหนามออกนะครับ ก็เลยเอามาแค่นี้ <laughs> ครับ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็กระบองเพชรใส่ไป แล้วก็เริ่มเจียนะครับ เจียให้เขาสุกนะครับ มันก็เหมือนกับย่างอะเนาะ เขาสุกนิดนึง ปกติอะคือจะทำแบบนี้ แล้วก็กินกับน้ำพริก แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะเอาไปใส่ยำ เขาสุกนิดนึงนะครับ <coughs> สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหม เริ่มเป็นสีเขียวแบบฉ่ำๆน่ากินนะ เพราะว่าเมือกมันออกมา น้ำมันออกมานะ นี่นะครับ ก็ สุกแล้วเนาะ นิ่มละ สีเปลี่ยนละ มันเขาสุกเร็วนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำข้างในเนาะ แล้วมันจะแบบร้อนร้อนเร็วอะครับ ก็คือมันจะสุกแล้ว โอเค เดี๋ยวปิดแก๊ส
ทุกคน คือเปิดตู้เย็นมา ไอถุงไข่มดแดงมันหายไปแล้ว <laughs> มันไม่มีนะครับไข่มดแดง แต่ว่าก็ยังโชคดี ยังมีนี่นะครับ ตัวอ่อนของผึ้งนะครับ นี่นะตัวอ่อนของผึ้ง ก็ ถือว่าโอเคนะ ก็ได้ใช้ได้อยู่เนาะ ตัวอ่อนของผึ้ง พ่อน่าจะแอบให้แม่ยำให้กินไปแล้วอะก็เดี๋ยวเราไปยำตัวอ่อนของผึ้งแทนยำไข่มดแดงแล้วกันนะครับ <laughs> คือแบบไม่ได้เปิดดูอะครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปยำไข่ตัวอ่อนผึ้งกันนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็จะคั่ว ให้เขาสุกนิดนึงนะครับ ตัวอ่อนผึ้งนะ กลัวนี่มัน กลัวอะไรนะ ขี้ผึ้งติดฟันนะครับ ติดเหงือก ก็เลยต้องคั่วให้เขาอันนี้ออกนิดนึง เดี๋ยวก็เอาไปกรองนะครับ กรอง ละลาย แต่เหมือนทำมาแล้วเรียบร้อยแล้วแหละครับ แต่ว่าผัดให้สุกนิดนึง หอมน่ากินมาก หอมมาก เฮ้ยมันอาจจะดีกว่าไข่มดแดงก็ได้ <laughs> ก็เหมือนราคามันจะสูงกว่านะครับ เนาะถือว่าโชคดีไปแล้วกันนะโอเคมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวก็พอนะเพราะว่าผัดแป๊บเดียวมันอยู่ในตู้เย็นผัดให้มันร้อนเฉยๆไม่ให้มันเย็นนะ เดี๋ยวความหวานมันจะหายไปนะครับเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวไปเริ่มยำกันเลย นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวป๊อกจะใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ ยำจะใส่น้ำกะทินะครับยำของป๊อกจะใส่น้ำกะทิไปนิดนึงเป็นยำกะทิสดนะครับ แล้วก็ ใส่ กะปิไปนิดนึงนะครับ <coughs> กะปินะครับประมาณ ครึ่งหนึ่ง1/2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่กะปิไปนิดนึงแล้วก็ละลายกะปินะครับ ให้เข้ากับกะทิ คนให้กะปิละลายนะครับ ละลายแล้วหลังจากนั้นนะครับใส่น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้คือปรุงตามชอบเลยนะครับน้ำปลากับซอสไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่ากะปิเขามีความเค็มอยู่แล้ว ส่วนกะทิก็มีความหวานอยู่แล้วบวกกับน้ำตาลมันก็ไปเพิ่มความหวานนะครับในยำ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่เครื่องที่เราหั่นไว้ตั้งแต่ตอนแรก แต่ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ อร่อยมาก คนอร่อยอร่อยต้องติดกะปิขอเติมกะปินิดนึง ขอเติมกะปินิดนึงนะครับชอบกลิ่นกะปิมันหอม เข้มข้นกันไปเลยนะจ๊ะ เป็นยำกะทิสดนะครับ ก็ เป็นตอนแรกว่าจะยำไข่มดแดงนะตอนนี้คงเปลี่ยนเป็น ตัวอ่อนผึ้งแล้วนะครับเพราะว่าไข่มดแดงโดนขโมยไปแล้วนะครับ <laughs> หลังจากนั้นนะครับ ใส่ตัวอ่อนของผึ้งลงไป นี่ตัวอ่อนที่เราผัดนะครับใส่ลงไปเลย ใส่ตัวอ่อนลงไป ไม่ต้องพิธีเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อนี้ดีกว่าชื่อครัวดีกว่า ปกติเขาจะมีรายการแล้วก็มีชื่อครัวคุณนั้นคนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราตั้งเป็น ครัวอะไรเดียครัวรึงรังดีไหม <laughs> รึงรังก็คือแบบ อะไรนะ ภาษาใต้อะรึงรังแปลว่าแบบรกรึงรังหรือไม่ก็แบบมันเยอะสเปะสปะไปหมดไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ครัวรึงรังนะครับคนให้น้ำมันเข้าไปในตัวอ่อนนะครับแล้วก็ใส่เครื่องยำนะครับทุกอย่างที่หั่นไว้นะครับตามใจชอบเลยนะก็จะใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ชอบอะไรก็หั่นอะไรเยอะๆนะครับก็หั่นลงไป อย่าไปซีเรียสมันมากนะครับกินคนเดียวนะครับ <laughs> เฮ้ยน่ากินอ่ะ เห็นไหม สีสันใช้ได้เลยเนี่ย ว้าว ไม่ได้บิ้วนะไม่ได้บิ้วนะแต่มันน่าอร่อยจริงๆนะเห็นไหมเห็นไหมว่ามันน่ากิน อยากชิมมากเลยน้ำลายสอมากเลยเปรี้ยวปาก แล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่กระบองเพชรไปด้วย กระบองเพชรที่เราไปเจียไว้ก่อนหน้านี้นะ ลองใส่ไป เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วแหละกระบองเพชร มันก็รสชาติอร่อยหวานๆดีนะครับ นุ่มดี แอบใส่กระบองเพชรไปด้วย รู้งี้วันหลังอะทำเยอะๆดีกว่ากระบองเพชรอะเอามากินอร่อยดี แต่ปกติก็กินกับน้ำพริกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยกินใส่ยำรอบนี้ลองมาใส่ยำดู มันก็เข้าดีนะ กินกับข้าวก็ได้นะเนี่ย กินเล่นเป็นของทานเล่นก็ได้ ลองชิมดูนะ บีบมะนาวใส่หน่อยได้ไหม เป็นคนติดเปรี้ยวนิดนึง คนอีกรอบนึง จะได้กินไหมวันนี้ <laughs> โชคดีนะมีตัวอ่อนผึ้ง ถ้าไม่มีนี่คือหน้าแตกอะเตรียมตัวทำคลิปเต็มที่แต่ไข่มดแดงหายอะพ่อน่าจะแอบเอาให้แม่ทำกินไปแล้วอะเพราะว่าเมื่อวานยังมายังเห็นมีอยู่เลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวป๊อกจะลองชิมดูเนาะ ทุกคน อ้าปาก ทำไมกล้องไม่ซูมเห็นไหมฉ่ำมากเลยนะ ฉ่ำกะทิมากเลย เดี๋ยวป๊อกจะลองชิมดูนะครับ คำนี้เลย อร่อย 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 สูตรนี้นะ ใครอยากลองนะ เอาไปทำกินเองเลยนะครับ อร่อย อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง ไม่ได้โกหก ไม่ได้บิ้วอะไรเลย อร่อย โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ หิวมากเลยอะ <laughs> เสร็จแล้วเนาะ คลิปนี้ทำเล่นๆนะครับ อย่าซีเรียสกันนะ อร่อยจริง ขออีกคำก่อนไป อร่อย นัวมากเลยอะ หวานมัน เปรี้ยวเค็ม ครบ ทุกรส ลองไปทำดู ลองไปทำดู